หมดนะคะทุกคน ลวกแค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อายจะทำยำผักกะแยงทะเลที่ไปหามานะคะ เบิ่งพี่น้อง สิวขึ้นคอหักเป็น ตามหลังนี่ก็เต็มอยู่ จักกะเป็นหยัง รังแคก็เต็มหัวอยู่ อายก็เลยคิดว่าอาจสิเป็นย้อนน้ำหรือหยัง อายก็บ่รู้จ้ะ เบิ่งนะ เป็นสิวเลยนี่ ตามหลังอายก็ขึ้นเต็มอยู่ นั่นแหละ ปะทุกคน เบิ่งนะ แฮงเฒ่าแฮงเป็นไปทั่วทีปเนาะ นี่นะคะ เป็นผักตัวนี้ ผักกะแยงนะคะ หรือว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษจำไม่ได้นะคะทุกคน กินดิบได้ กินสุกได้นะคะ แต่ว่าอายสิเอาไปยำใส่ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งเนาะ จะเป็นผักชนิดนี้ ล้างน้ำเยอะๆนะคะ ทรายหลายๆพี่น้อง ก็จะใส่ปลาแซลมอน ใส่กุ้งนะคะ เซเลอรี่ พริก มะเขือเทศ หอม มะนาว แล้วก็กระเทียม หอมด้วยจ้ะ มาม่าด้วยนะ เพราะว่าไม่มีข้าวกินด้วยเลยวันนี้จ้ะ ทุกคนดูผักสวยมากเลยเนาะ อายลวกไม่หมดนะคะทุกคน ลวกแค่พอกินเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงทุกอย่าง ผักชนิดนี้จะมีความขมนิดหน่อยนะคะทุกคน ก้านของมันนะสีขม ใบมันจะไม่ค่อยขม จะผักลงไปจ้ะ ใส่ลงไปจ้า เป็นอันเสร็จง่ายๆจ้ะ ยำอาย ยำใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แลดูไม่เผ็ดเนาะทุกคนเนาะ ใส่พริก 4 เม็ดจ้ะ คู่มื้อนี้กินเผ็ดบ่ได้ละ ชิมก่อนนะ ชิมอะไรดี ยำผักทะเล โอ้ คือ ทุกคนจ๋า วันนี้พามากินอีกแล้วนะ กินอย่างเดียว ช่องนี้มีแต่กิน มีกินก็กินเนาะพี่น้องเนาะ โยกเยกดีขนาดเลย โต๊ะบ่หมุนก็โยกจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมากินยำปลาแซลมอนใส่ผักกะแยงนะคะ กะแยงฝรั่ง ไอรู้สึกว่าเหมือนสีมันจืดๆ เดี๋ยวไอจะไปเติมผักใส่แป๊บนึงนะ โรยเอา ให้มันสีสันเป็นตากินนี่ ใส่มะเผ็ดสี่หน่วย เฒ่าแล้วกินเผ็ดบ่ค่อยได้อะนะ มา นี่ผัก ไม่น่าโรยเลย รสชาติเปลี่ยนเลยบัดนี้ มาแซ่บนำอ้ายด้วยจ้ะ กินดิบแซ่บกว่า หน่อไม้บูดไวไว ไผมีแนวถนอมอาหารนะเนี่ย 3-4 มื้อก็บูดแล้วจ้ะ ผักอันนี้ก็แช่น้ำจนแหลก ผักมื้อนี้บ่ค่อยสมประกอบปานใด กินเท่าที่มีเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่แซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บ มื้อนี้หมากแรดิชก็ยังขม เป็นหยังน้อมัน ม่วน ใส่แบบนี้โลดจ้ะ คำโป้มๆ ใหญ่ๆ ไอ้บ่ค่อยได้กินนะ นานๆ ไอ้สิเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ยำมันนะ เสร็จนี่ไปฮอดสกลบ่ ไปฮอดรัฐกุสุมาลย์ กุสุมาลย์สกลนครบ่ มา พี่น้องมา ลองดู บ่มีน้ำซุปของหมูสับ กินดิบอะแซ่บกว่า ลวกจ้ะ แซ่บแซ่บย้อนมาม่าบัดนี้ มืออันนี้ถึก ไปจกกระปู ถึกก้อนหิน ช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ไปจกกะปูเลย ให้มันเซาก่อนจ้ะ อีกอย่างหนึ่งอายก็ฟื้นฟูหน้าเจ้าของ ลงทะเลดูพี่น้อง อายบ่ได้ใส่หมวก คิดเบิ่งนะ ความแดดปะทะกับน้ำทะเล แค่ 1 อาทิตย์ อายลงทะเลติดต่อกัน ฝ้าอายขึ้นเลย ใครแต่มีครีมดี กู้หน้ามาทัน มาทัน ฝ้าอายเริ่มขึ้นตามพี่น้องว่าเริ่มขึ้นแล้ว ถามว่าหายขาดแล้วบ่ บ่จ้ะ ก็ใช้เวลานะ ถ้าอายลงคู่มื้อคู่มื้อคู่มื้อก็คงสิเป็นอีกพี่น้อง ยอดบวบๆ ก็ยัง ไผเป็นคืออายเนี่ย กินพริกอันนี้เพื่อสิย่อยนานแฮง เวลาเลอก็ตีกลับหาเจ้าของ ไผบ่แซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง กินแม่ มีแต่แนวอุ้มน้ำหมด แรดิชนี่ก็อุ้มน้ำ ผักอันนี้ก็อุ้มน้ำ อันนี้ก็อุ้มน้ำ น้ำหลายอะนะความหมายอะ ผักอันนี้ก็น้ำหลายหลาย เริ่มอิ่มแล้วไป หอมพันกุ้ง บ่ปลื้มปานใด อาจสิบ่ได้ไปเก็บแล้ว บ่ค่อยแซ่บจ้ะ นะ กินได้ แต่ไม่ค่อยอร่อย ก็สิว่ามีคนถามแล้วผักมันก็เหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ บ่นะ สำหรับตัวไอ้ ผักแซ่บบ่แซ่บ ไม่มีนะคะ แซลมอนได้วันเนี้ย สดจ้ะ สดมาก ไม่มีกลิ่น เป๊ะ ไปแล้ว บ่หมดดอก เดี๋ยวสิเล็ม สำหรับมื้อนี้แอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย